สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องอัญญาเล็กนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูบ้านหุ่นยนต์กันค่ะ ตัวนั้นน่ะมันเหมือนในหนังที่หนูเคยดูเลย
บับเบิ้ลบีไงสี
ใช่แล้วก็
เหลือง
ที่เขามาเป็นรถแล้วก็มาต่อสู้กัน
สีเหลือง ไป อันนี้เป็นบรรยากาศหน้า พิพิธภัณฑ์นะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ปั๊บ ก็ค่าเข้านะครับผู้ใหญ่60เด็ก30นะครับผู้ใหญ่ อายุเกิน60ปีเข้าฟรีนะครับแต่ต้องแสดงบัตรประชาชนนะครับ เด็กเข้าฟรีก็ความสูงไม่เกิน 90 เซน
เงินทอน 20 บาทนะคะ เดี๋ยวลูกค้าวัดอุณหภูมิด้านหลังนะ เอามือใส่เข้าไปในเครื่องสีขาวนะคะ วัดอุณหภูมิแล้วเดินตรงเข้าไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
วัดอุณหภูมิ อ้าว
อุณหภูมิปกติ
ถ้าตัวอะไรอ่ะ
ไอตัวอะไรอ่ะ
หนู
ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยนะครับนี่ก็มีกฎระเบียบนะครับห้ามนำเครื่องดื่มห้ามสูบบุหรี่แล้วก็ห้ามนำสุนัขเนาะ นี่เข้ามาแล้ว โอ้วันดูบรรยากาศภายในกัน ไอ้ตัวอะไร ไหนดูสิ
ขนโตเนาะคล้ายๆกันเลย
อันนี้อะไรยา มีอะไรมั่ง โอ้เป็นงานศิลปะเนาะ
อันนี้โคนอะไรนะตัวอะไร
นี่อะไรเอ่ย อันนี้เทพทอปะ โอ้
ก็เป็นอะไร
โอ้นี่เป็นพระราชา นี่ตัวอะไรเนี่ย หนังเรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้ตัวขาเหรอ
ไม่ใช่อันนี้สงครามสองพิภพเปล่าตัวเนี้ย น่าจะใช่นะ ตัวนี้แล้วก็ อันนี้จะเป็นสตาร์วอร์
พ่อตัวเนี้ย
นี่โอ้เจอแสงเข้าไป โอ้มีอะไรบ้างอัญญาแนะนำดูสิ
หนูจะเป็นแบบ
อันนี้เอเลี่ยน ตัวนี้เอเลี่ยนอันนี้เรื่องอะไรนะที่มัน สิงเข้าไปในร่างคนอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้ว
มันเหมือนเคยดูแต่จำไม่ได้
ใช่ อะไร ฮักเหรอ โอ้จำได้แต่ฮักอะนะ
ถ้ากับสไปเดอร์แมน
อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เจ้าตัวโอ้ยจระเข้ โอ้
มันยื่นหัวหนูเข้าไปแล้ว
โอ้
โอ๊ะ
เข้าไปได้ทั้งตัวเลยมั้งเนี่ย โอ้โห ไหนดูสิ
โดนกินแล้ว
โอ้
หัว
โอ้ยเจ้าตัวนี้ อันนี้ตัว
อันนี้
ไอรอนแมน
ไอตัวเด็กอะไรนะ
อะไรตุ๊กตาอะไร บักกี้อะไรปะตุ๊กตาเนี้ยตอนมาเล่นดูพ่อดูหนังอะน่ากลัวมากเลยตุ๊กตาตัวเนี้ย
น่ากลัว
ใช่อันนี้ก็ตัว ไอรอนแมนอีกตัวหนึ่งที่
เรื่องนี้
ให้เพื่อนพระเอกใส่มั้งตัวนี้ เออ โอ้โห
มีคนเข้า
มันเป็นราชินีเหรอ โอ้ราชินีอสูรปะเนี่ย ฮะ โหดูองครักษ์สิน่ากลัวมากเลยอ่ะ อันนี้ชื่ออะไรจำได้ไหมต้นไม้เนี่ย จำไม่ได้อีก
ดูมาแล้ว
ชื่ออะไรนะ พ่อก็จำไม่ได้ อันนี้ซุปเปอร์วูแมนเปล่าตัวนี้ จำได้แต่ตัวฮักนี่ฮัก นี่ตุ๊กตา อะไรนะ โอ้ อะไรอะเล็ก อะไรเอ่ยหมี ใช่หมี มาดูสิงโตนี่ได้เห็นสิงโตหรือยัง นู่น มีสิงโต ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกัน
ฮัลโหล อุ้ยพ่อมันมีในหนังอันนั้นด้วยอะตัวนั้นอะที่มันหอมแห้งๆน่ะ
ไหน ตัวไหน อันนี้อลิสใช่ไหมเนี่ยไม่น่าใช่ คุ้นๆอ่ะ
อะไรมั่ง
ก็มีตัวอะไร โดราเอมอน โอ้ อันนี้เจ้าตัวน้อง เกมมาริโอ ไหนมงซิกระโดดมงซิ กระโดดมงตึง ตึงตึงดิ ศิลปินอ๋อนี่ไมเคิลแจ็คสัน อันนี้ไม่รู้จัก มีอะไรมั่งอ่ะ การ์ตูนก็จำไม่ค่อยได้แล้ว อันนี้อะไรอเล็ก มีเนียนเหรอ ตัวนี้เจ้ามีเนียนร้องเพลงยังไงมีเนียนอ่ะ ร้องยังไงนะเอามาตรงเอาลองสิ บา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 อะไรนะ ไหนลองร้องเพลงมินเนี่ยนสิ
บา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 
อ่า
มีหัวเราะ
อ๋อแล้ว โอ้ นี่อะไรเอ่ย คมไหม ไม่คม
นี่ไง ตัวในหนังนะ
นี่ตัวอะไรรู้จำได้ไหม อันนี้อะไรเอ่ย
จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้
อะไรนะเรื่อง The Lord of the Ring อ่ะ
ตัวอะไร
Hobbit ใช่ไหม ใช่ Hobbit ไหม
อันนี้ไอตัวเหม็นๆชื่ออะไรไม่รู้อะแต่ว่ามันชอบตั้งแล้วมัน อันนี้ตัวใหญ่ ไอตัวนี้โดนทับคิวก็คิวไปไหนแล้วไม่รู้
อเล็กดูสิอัญญานั่งกับอเล็กสิ
อันนี้แดงอันนี้เหลือง
อันนี้อะไรรูปนี้วัวกระทิง ส่วนอันนี้หมูป่า ไหนเล็กลองทำท่าตามสิ ไหน ทำท่านี้นี่สิทำยังไง ทำท่ายังไง เขานั่งร้องไห้เหรอ อ๋อ ทำท่ายังไงทำนั่งทำท่าคิดหรือเปล่า เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวดูข้างล่างในมุมสูงกันนะ ประมาณนี้ กว้างนะอาจมามืดๆนิดนึง ข้างหน้าเขาขายด้วยของเป็นที่ระลึก โอ้เป็นหุ่นยนต์ตัวต่างๆราคา600 760โอ้แต่อันนี้เหมือนของจริงโอ้มีเนียน มีเนียนเท่าไหร่400 บาทเหรอ ตัวมีเนียนตัวนี้400 บาทชั้นนี้400 บาท
เอ๊ะแบนอ่ะ
ตัวนี้แถวนี้320 บาท ทำเป็นโปรโมชั่น โอ้ โอ้โอ้โอ้ สวยอยู่นะครับเนี่ย เป็นงานศิลปะเนาะแต่ละตัวไม่เหมือนกัน มีหนึ่งเดียวในโลก ก็อันนี้ขนาด3ตัวนี้ลักษณะคล้ายกันแต่การทำก็ต่างกัน ต่างกันนะ
นี่ดูนี่
โอ้อันนี้ราคาสูงหน่อย
นี่1,600อันนั้น720
โอ้บับเบิลบี
บับเบิลบี
บับเบิลบี
บับเบิลบีที่หนูอยากได้อยู่นี่
เหรอ ไหน
3,000
โอ้3,600 บาทบับเบิลบีตัวใหญ่
ได้บับเบิลบี
โอ้ อันนี้200 กว่าบาทก็มีเขาลดราคาให้ นี่อะไรเอ่ย นี่ต้องเป็นของ Star Wars แน่เลย
ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ